สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย ซึ่งแต่ก่อนนั้นหลายท่านก็บอกว่าเป็นความจำเป็นที่จะต้องได้ แล้วก็ได้มาตั้งแต่ในรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าการประกันราคาข้าว การประกันรายได้อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเกษตรกรชาวนาของไทยเรานั้นก็ได้มาเรื่อยๆครับ มาถึงปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นว่าบางคนนั้นมีความสงสัยว่า เอ๊ะปัจจุบันนี้ยังมีความจำเป็นในการที่จะช่วยเหลือชาวนาอย่างเราหรือไม่หรือว่าชาวนานั้นจริงๆแล้วต้องการมากกว่าเงินช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาท เรามาดูนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท ยกเว้นเงินน้ำท่วมนะครับ เงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปัจจุบันนี้ทำไมถึงไม่ตอบโจทย์ เรื่องแรกที่ผมบอกว่าไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยเหลือชาวนาในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น ไม่เพียงพอกับต้นทุนที่เกษตรกรหรือชาวนาไทยนั้นลงทุนไป แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าดีแล้วที่เขาให้ แต่บางคนก็บอกว่าไม่เพียงพอกับต้นทุนที่ลงไป ดังนั้นเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น สังเกตดูก็ได้นะครับว่าบางคนมีที่เยอะอัตราเต็มที่ก็คือประมาณ สองหมื่น บาท แต่ท่านใดที่มีพื้นที่น้อย พื้นที่ทำนาน้อยเช่นว่า สามไร่ ห้าไร่ เจ็ดไร่ หรือไม่เกิน สิบ ไร่ คนเหล่านี้จะเป็นเกษตรกรที่ไม่ค่อยมีทุนในการที่จะทำไร่ทำนาเท่าที่ควร แต่ถ้าคนไหนที่มีนาตั้งแต่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไปปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นเกษตรกรที่พออยู่พอกิน มีต้นทุนของตัวเองพอสมควรในปัจจุบันนี้ ดังนั้นการช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น พอมาดูในเรื่องของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ย ค่าเมล็ดพันธุ์ข้าว ค่าไถ ค่าเกี่ยว หรืออะไรต่างๆที่เป็นต้นทุนนั้น ถือว่าชดเชยน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตามการชดเชยเพียงเท่านี้ ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยสำหรับผมแล้วก็ชาวนาหลายๆคนก็คิดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามเราคิดดูว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกร หนึ่งพัน บาทนั้น ถ้าเทียบกับต้นทุนที่ลงไปก็ถือว่าเพียงแค่หนึ่งในสี่หรือว่าหนึ่งในห้าของต้นทุนที่ลงไปต่อไร่เท่านั้นเอง ดังนั้นหากเลือกได้ระหว่างการที่รัฐบาลสามารถที่จะลดต้นทุนให้กับชาวนาหรือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยนั้น ให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน บาท น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่าการชดเชยรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท ต่อมาในเรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามรวมทั้งเกษตรกรไทยก็คือในเรื่องของแม้ว่าชาวนาไทยนั้นจะได้รับเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาท ท่านเคยรู้หรือไม่ครับว่าเงินที่มาช่วยเหลือท่านแต่ละครั้งนั้นมันหมายถึงเงินภาษีของคนทั้งประเทศ ผมไม่ได้บอกว่าการช่วยเหลือชาวนานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลในหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมา เป็นการช่วยเหลือโดยที่ขาดความจริงใจ เป็นเพียงการช่วยเหลือเพื่อหาเสียงเท่านั้น อันนี้เป็นมุมมองในความคิดของผมนะครับว่า การช่วยเหลือในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยนั้น เป็นการช่วยเหลือเพียงแค่อยากได้คะแนนเสียงหรือว่าเพียงแค่หาเสียงหรือเพียงแค่ปัดความรำคาญของพี่น้องเกษตรกรจากผู้มีอำนาจเท่านั้นเองครับ ไม่ว่านักการเมืองหรือว่าคนที่ปฏิวัติรัฐประหารมาก็ตามครับ ทุกยุคทุกสมัยจะมีการชดเชยรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือการหาเสียงจากนักการเมือง หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้ามาเรียกร้องในเรื่องของราคาผลผลิตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงจัดสรรงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแบบเสียไม่ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าบางครั้งผู้มีอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนนั้น ก็มีอาการขุ่นเคืองอยู่พอสมควรในกรณีที่บางครั้งพี่น้องเกษตรกรเข้าไปเรียกร้องในพื้นที่กรุงเทพมหานครเกิดความรำคาญเกิดปัญหามากมายทำให้ในเรื่องนี้รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหารก็ตาม จะมีการชดเชยในเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ต่อมาในเหตุผลที่สามก็คือ ในเรื่องของเงินชดเชยรายได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น สังเกตดูไหมครับว่า คนที่มีที่นา ห้า ไร่ สิบ ไร่ จะได้คนละ ห้าพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แต่คนที่มีที่นา ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป จะได้คนละ สองหมื่น บาทไม่เกินนี้ นั่นก็แสดงว่าเกษตรกรที่มีที่นาเยอะหรือว่าเช่านาเยอะ คนกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดจากนโยบายนี้ของรัฐบาล เพราะว่าเกษตรกรกลุ่มนี้สังเกตดูนะครับว่าจะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการทำนา เป็นกลุ่มที่มีทุนของตัวเองพอสมควร แต่ในทางกลับกันพี่น้องเกษตรกรบางคนที่มีที่นาเพียงแค่ ห้า ไร่ สิบ ไร่นั้น บางคนหาเช้ากินค่ำบางคนมีอาชีพทำนาเป็นประจำ ดังนั้นชาวนากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ แต่มีพื้นที่น้อย กลุ่มนี้เองจะได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้เพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นครับ แต่เกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มน้อยได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากนโยบายนี้ของรัฐบาลไม่ว่ายุคไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นประกันราคาข้าวประกันรายได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการชดเชยราคาต่อไร่ เกษตรกรกลุ่มนี้ที่มีที่นาตั้งแต่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป จะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดสำหรับเกษตรกรกลุ่มดังกล่าว ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ถือว่าเป็นกลุ่มน้อยสำหรับเกษตรกรที่ทำนาเป็นอาชีพ ดังนั้นนโยบายนี้หากมองดูเผินๆก็จะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แต่ถ้ามองลึกๆแล้ว เกษตรกรที่มีทุนเป็นของตัวเอง หรือว่ามีทุนในเรื่องของที่ดิน มีทุนในเรื่องของการเช่ามีศักยภาพในการที่จะเช่านาคนอื่นนั้น เป็นเกษตรกรกลุ่มหนึ่งที่มีศักยภาพมากกว่าเกษตรกรกลุ่มเล็กๆ ที่มีที่นาเพียงแค่ ห้า ไร่ สิบ ไร่ แต่คนกลุ่มนี้ได้ประโยชน์มากกว่าเกษตรกรที่มีที่นาน้อยกว่า และคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มน้อยในเกษตรกรที่มีอาชีพทำนา ดังนั้นนโยบายนี้ถ้ามองจริงๆแล้วจะมีความเหลื่อมล้ำสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยกันอยู่มากพอสมควร เกษตรกรที่มีที่นาเยอะจะได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้อย่างเต็มที่ เกษตรกรที่มีที่นาน้อยจะได้รับประโยชน์ตามสัดส่วนของที่ดินที่ท่านมีอยู่ มาดูสิ่งที่เกษตรกรชาวนาไทยนั้นต้องการเป็นสิ่งแรกก็คือ พันธุ์ข้าวที่ดี พันธุ์ข้าวที่ดีราคาถูกนั้นเป็นสิ่งที่เกษตรกรโหยหาแล้วก็มีความหวังว่าวันหนึ่งในช่วงที่เราทำนานั้นเราจะได้พันธุ์ข้าวที่ดีและก็ราคาถูกแต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นว่าพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวนั้นทำออกมาขายแข่งกับเอกชนซะงั้นครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวนาไทยนั้นอาจจะเรียกว่าช้ำใจทุกครั้งที่เห็นว่า แม้แต่พันธุ์ข้าวของกรมการข้าวซึ่งเป็นการทำออกมาเพื่อขายให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ก็ยังขายในราคาที่แข่งกับเอกชนอาจจะเข้าใจได้ว่าข้าวของกรมการข้าวนั้นมีการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งในการทำแต่ว่าในการทำนั้นพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งก็ได้ราคาสูงกว่าราคาท้องตลาดสูงกว่าราคาข้าวทั่วไปอยู่แล้วแต่เมื่อออกสู่ตลาดนั้นก็กลายเป็นว่าพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวนั้นมีราคาสูงกว่าพันธุ์ข้าวทั่วไปของเอกชนเสียอีกครับในเรื่องนี้ก็อยากให้กรมการข้าวนั้นพิจารณาด้วยว่าการที่ท่านนำพันธุ์ข้าวมาขายในท้องตลาดนั้นต้นทุนของท่านนั้นมีเท่าไหร่กันแน่ท่านสามารถที่จะทำให้ราคานี้ถูกกว่าท้องตลาดหรือว่าถูกกว่าเอกชนได้หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวนาต้องการมากๆเพราะว่าต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนของการทำนานั้นสูงขึ้นเป็นอย่างมากความต้องการของชาวนาในข้อที่สองก็คือในเรื่องของราคาที่ดีบางครั้งเกษตรกรหรือชาวนาไทยก็มีความงงงวยอยู่เหมือนกันนะครับว่าราคาข้าวนั้นก่อนที่ข้าวจะออกสู่ท้องตลาดนั้นราคาพุ่งขึ้นอย่างมากมายแต่พอข้าวออกสู่ท้องตลาดราคาข้าวก็ลดลงและลดลงในระดับที่เกษตรกรนั้นบางครั้งก็ไม่อยากขายซะด้วยซ้ำแต่ก็ต้องขายเพราะว่าต้องใช้หนี้ที่ยืมเข้ามาในการที่จะนำมาทำนาดังนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลบริหารจัดการที่ดีไม่ว่ารัฐบาลไหนนะครับ ถ้าหากว่าราคาข้าวดีเกษตรกรนั้นไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องขอเงินชดเชยจากรัฐบาลแต่อย่างใดดังนั้นการที่เกษตรกรมีพันธุ์ข้าวที่ดีราคาถูกและขายได้ราคาดีผลผลิตต่อไร่สูงนั้นเป็นสิ่งที่เกษตรกรนั้นใฝ่ฝันหามานานแต่ปัจจุบันนี้ก็มีแต่ยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวนาไทยทุกวันนี้ หันไปปลูกข้าวของเวียดนามหรือหันไปปลูกข้าวพันธุ์ต่างประเทศมากขึ้นเพราะพันธุ์ข้าวของไทยนั้นยังไม่ตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยเท่าที่ควรต่อมาความต้องการข้อที่สามก็คือพี่น้องชาวนาไทยนั้นไม่ต้องการอะไรมากนะครับเพียงแค่ว่านโยบายของรัฐบาลไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ตามถ้าออกมาในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรส่งเสริมชาวนาไทยแล้วขอให้มีความต่อเนื่องขอให้มีงบประมาณในการที่จะทำอย่างต่อเนื่องคำนึงถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยอย่างจริงจังและก็จริงใจด้วยไม่ใช่ว่ารัฐบาลหนึ่งกำหนดนโยบายแบบหนึ่งรัฐบาลหนึ่งกำหนดนโยบายมาอีกแบบหนึ่งซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นไม่มีทิศทางในการพัฒนาที่ชัดเจนขาดการช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐจึงทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยในปัจจุบันนี้มีปัญหาในเรื่องของการทำนาแล้วขาดทุนขายไม่ได้ราคาเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยว่าหน่วยงานรัฐนั้นถ้าจะส่งเสริมก็ส่งเสริมให้มีความจริงจังและก็จริงใจมีความต่อเนื่องด้วยจะทำให้เกษตรกรชาวนาไทยนั้น มีทิศทางในการพัฒนาการทำการเกษตรหรือการทำนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ครับที่ผมกล่าวมานี้ก็เป็นเหตุผลแล้วก็ความต้องการของพี่น้องชาวนาไทยส่วนหนึ่งนะครับว่าเหตุผลที่ว่าทำไมการจ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยในปัจจุบันนี้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบโจทย์ชาวนาไทยในปัจจุบันเสียแล้ว